เสิร์ฟ บอลแรกเยี่ยมเลยครับแล้วก็จ่ายมาชัชชุออนตีติดบล็อกยังรองได้อยู่เอาข้ามไปก่อนครับเป็นฟรีบอลแล้วเล่นเลยครับยังไวครับปิยนุช ชัชชุออนตีมาแล้วได้ไหมต้องฟรีบอลแล้วครับไทย โอกาสของโครเอเชียครับยกมาแล้วตีมายังเหนียวอยู่ครับ จ่ายมาลูกนี้เป็นชัชชุออนตีเซฟบล็อกได้ สามเมตรกลางครับหยอดมายังได้อยู่ครับไทย ยกมาต้องเอาข้ามครับเซตข้ามมา ต่อมาสามเมตรหลังครับตีอัดเอาครับเหนียวครับเล่นกันนานเลยครับแต้มนี้ชัชชุออนตีอีกทีนึงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหกว่าจะได้แต้มนี้ครับ
ค่ะ
สู้กันสนุกเลยครับแรลลี่กันนานเลย
ต้องชมน้องๆนะคะการแก้บอลของน้องๆเนี่ยไม่ได้แก้ให้เล่นง่ายๆค่ะ
ครับ
ทำให้ทางโครเอเชียเนี่ยไม่สามารถที่จะเซตบอลสูตรได้นะคะ
ครับ
โอ้บอลแก้แต่ละลูกนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะ